วันนี้กลับมาอีกแล้วครับผมกับ challenge ดีๆ ลบ อุ้ย เอาดิครับเอามาดิครับมึงเหรอ ครับสวัสดีครับพบกับพวกเราอยู่ไหมเนี่ยรายการที่จะมา challenge และ DIY ในสิ่งที่คุณอยากรู้แต่ไม่ต้องทำครับผมอั้นแมนเกมครับผมนี่เป็นไงรอบนี้แนะนำให้เลยวันนี้กลับมาอีกแล้วครับผมกับ challenge ดีๆนะครับ challenge นี้เกิดขึ้นเพราะว่าครั้งที่แล้วตอนที่เราขึ้นมารีวิวแล้วเราเล่นกันติดใจ
ใช่แล้วก็อันนี้คือระหว่างรอทำมัดย้อมแหละเราก็ได้อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิป challenge
น้องไนท์มาทั้งทีครับผมคลิปนี้เราต้องมีดวลกับน้องไนท์แล้วก็แฟนสักหน่อยครับผมเราจะแบ่งกันเป็นทีมละ3คน
ใช่3คู่ก็คือใครได้2คะแนนก่อนทีมนั้นชนะ ทีมแพ้โดนลงโทษแต่เรายังไม่บอกว่าคืออะไรครับขอเชิญแฟนน้อง
เชิญน้องไนท์ครับผม ไม่ใช่เชิญน้องไนท์กับน้องแมนครับผม นี่ครับผมเรามีทั้งหมดครบแล้วจำนวนทีมละ3คนทีมผมก็จะมีแมนมีเกมและผมครับผมแล้วก็ทีมน้องไนท์ก็จะมี
Nice ค่ะ
แม็กครับ
จักครับ ก็คือวันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้ฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮอกกี้ก็คือเดี๋ยวเราจะจับคู่กันจับคู่ก่อนไหมว่าใครคู่ใครเอาไงดีเอาน้อยออกไหม
เฮ้ยมันแบ่งครบอยู่แล้วมันแบ่งอยู่แล้วเนี่ย
ใครคู่ใคร
อ้าว
เห็นไหม
มันแบ่งยังไงรอบที่แล้วผมแพ้ใครอ่ะ
อ๋อแพ้เกมคู่เกมไปเลย อันนี้
กึ่งนี่
แมนกับไนท์ไป
ผมเก่งสุด
ตั้งแต่มัดย้อมแล้วพี่เห็นจะไม่ลงรอยกันเท่าไหร่เถียงกันบ่อยพูดนี้มาเจอกับน้องไปแมนเจอกับพี่
ได้คู่ไหนก่อนคู่นี้ก่อนไหมคู่เดือด
น่าจะอยู่หน้ากระดานแล้ว
ก็คือใครถึง4แต้มก่อนชนะฮะแล้วก็ใครทำลูกกระเด็นถือว่าเสียแต้มด้วยเหมือนกัน
เราบอกก่อนการลงโทษครั้งนี้เดือดมากๆแพ้โกนหัวครับผม
หนักมาก
ประสาทตาผมไวมาก
ไป ลบเฮ้ยลูกลอยแล้วลูกลอย
ไปเริ่ม ไอ้จับไม่เล่นไม่เนี่ยไม่ได้เล่นเลยเนี่ยไอ้เดียวเลย
แล้วนะ
เสียแต้ม
โอ้โหโอเค อันนั้นสิมันลุมือ
อย่ามึงเนี่ย
อย่าสะบัดแรงคิ้วไม่ขึ้น
ครับผมตอนนี้ครับผมคู่เกมกับคู่จักรอยู่ที่1-1ครับผมฮะ ไม่พูดทาง
คุณเป็นคนตี
ไม่
มันโดนดูแล้วคุณเป็นคนตีมา
คุณเป็นคนตีคุณเป็นผู้ผิดครับผมว้าย
อย่างนี้มันก็ไม่ลงดี
เฮ้ย
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
เฮ้ยเกม
ยังเลย